แก ตอนนี้ฉันอยู่ที่
ปารีสเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้หนาวมากเลยครับเหงื่อท่วมตักแร้เปียกไปหมดเลยครับ ครั้ง9 240ที่ปารีส
มาฝรั่งเศส
นี่ฮะจี้นี่คือของหวานบนหอไอเฟล
จะพาไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เพราะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างบนอ่ะ
ปั่น
แต่ว่าตอนนี้เขาทำเขื่อนแล้วมันก็มัน
มุ้ยนั่งปั่นจักรยานไหม
เอานั่งอันเดียวล่ะ
ไหลออกจาก
ปั่นจักรยานสีอะไรพี่บุ๊กลิน
เอาสีอะไรดี
เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้าปั่นจักรยานสีฟ้าใครเป็นคนปั่น
บุ๊กปัน
แล้วมีนั่งตรงไหน
มีนั่งอันอื่น บุ๊กขับคนเดียว
แล้วกงกงไปคันไหนอ่ะ
กงกงไปคันอื่นกงกงไปคันนี้ได้ กง
แล้วมีนั่งตรงไหน
มีนั่งคนหัว แล้ว มีนั่งบนหัว
หมีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไรครับ
อยู่ประเทศฮ่องกง
เนี่ยเห็นไหมเรือที่เป็นบ้านเต็มไปหมดมหาโหดตรงนี้
โอเคเก่งมาก
หอไอเฟลอยู่ข้างหน้าบอกว่านี่อยู่ฮ่องกง
มันก็ เขากรุงปารีสเป็นตรง
เล่นสะพานถึงไหมถึงไหม Welcome to Paris ว้าวถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงแล้วมาแล้ว
ถึง
เยอะสูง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 นั่นไงเดี๋ยวแบบพี่เขาแบบสูงสูงเลยสูงสูงเลยตรงนั้นเป็น Eiffel Tower ถึงข้างบนไหมไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเร็วๆยื่นมือไปเร็ว ว้าวข้างหลังข้างหลังดูโอ้โห สวยมากเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
ปารีสเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อยากให้มันหนาวมากเลยครับ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้หนาวมากเลยครับเหงื่อท่วมตักแร้เปียกไปหมดเลยครับ
พรุ่งนี้อาจจะหนาว
พรุ่งนี้อาจจะ
สวยนะ
อะไรสวย
ข้างหลังอ่ะ โอ้แว่นก็สวย
ว้าว Congratulations เป็นการล่องเรือที่แบบว่าไม่ได้คิดถึงไม่ได้ทำอะไรเลยรู้ นะคะ1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะคุณผู้ชมแค่ไม่กี่ร้อยบาท ไม่มีอะไรเลยเป็นที่นั่งเป็นเก้าอี้ธรรมดาแล้วก็นี่นะคะ Eiffel Tower ก็ต้องมานะเป็นโครงเหล็กที่เราก็ต้องมาดูเขามีความพิเศษนะคืนนี้ก็ต้องไปอีกนะ
Produced by Thai.
สู้ไม่สู้คุณแม่สู้ไม่สู้ เอ้าตื่นแล้วเหรอพี่บุ๊กลิน
เมื่อกี้มันเป็นการ
อ๋อ
acting
อ๋อ
แหน่
หลอกให้อุ้มใช่ไหม
หลอกให้เดี๋ยวนี้อุ้มอันแน่
พี่บุ๊กกินอะไรครับ
กินเฟรนช์ฟราย
กินเฟรนช์ฟราย
กับเบอร์เกอร์
โอ้โหวันนี้กินข้าวเช้าหรือยัง
อย่าง
ยังเหรอ
ทัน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 
อะไรครับ นี่ใหญ่
McFish ของบุ๊กลิน
ใหญ่ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ของบุ๊กลิน
อันไหนของเล่น
ทัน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 ทั
ว้า
น
วอ้าวไม่กินแล้วเหรอ
อันนี้แฮมด้าอันนี้เสือมันโด
ใช่อะสิงโตลูก อุ้ยอุ้ย ว้า
ว้าว
ว อ๋อเป็นภาษาฝรั่งเศสอะหนูอ่านไม่ออก
จะพาไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เพราะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่กรุงเทพไม่เดินเยอะขนาดนี้เลยนะ
ไม่ก็จะบอกว่านี่คือเรามาขึ้น hop on hop off ก็ไม่ได้บ่นนะแต่คือว่ารถมาสองคัน
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไม่ให้เราขึ้น คนมันเยอะ วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นช่วง high หรือเปล่าหรือยังไงคนเยอะ ก็ไก่ล้านตัว
ดู
นี่ไงคันนั้นมาแล้วนี่ไง นี่ไงซูมมาเลยแล้วมันก็ไม่ให้เราขึ้นเนี่ย มาจอดทำไมมาจอดทำโฆษณาเฉยๆเห็นไหม
อ๋อมาแล้วมาแล้วตามมาอีกคันหนึ่ง
ก็เต็มเหมือนกันนะน่ะดูดิ แล้วก็นี่ก็คือหลุยที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม มาฝรั่งเศส
มากินอาหารจี
มาฝรั่งเศสมากินอาหารจีน
ใช่เขาไม่ให้เขาหยิ่งเขาบอกว่าไม่ได้จองไม่ได้เต็มเลยค่ะ
อดกินเลย
ใช่ตาที่ต้องพี่อาจารย์
我不懂华语，那个肉三卤面加汤不加汤的？
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวได้ไหมหรือว่าจะกินข้าวหยุด不远啊
谢谢路主的，前面前面，
那个红色对不对
啊对对对
？Thank you 谢谢
ไปไหนอีกอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะกินข้าวร้านนั้น ประเด็นคือเขาชี้ว่าสีแดงใช่ปะแดงนี้แดงนู้นแดงโน้นแดงโน้น เลยก็เลยไม่รู้แดงไหน อ่ะนี่แหละ
ได้กินยังเนี่ย
ได้กินนี่แหละ
ทำไมอาหารน่ากิน
แปลไม่ออก อาหารอะไรอ่ะเฮ้ยพวกเรียนแปลให้หมีฟังหน่อย
อาหารเค้ก
อาหารเค้กโอเค
พี่มุกลินกินไข่เจียวกี่ฟองวันนี้
กี่ฟอง
10 ฟองเลยเหรอ
ฟองเยอะ
โอ้โหโอ้โห10 ฟองเต็มเต็มบอกมี10 ฟอง
ได้กินอาหารที่เป็นอาหารแล้วนะโอ้ยน่ากินนะ ว้า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเออเลิศอันนี้อะไรเนี่ย
ข้าวไก่ทอด
ข้าวผัดไก่ทอด
โอ้โห
อุ้ย
เพิ่งเจอนะเนี่ยร้านชานมไข่มุก
ขอนิดนึงดิยืนไม่ไหวแล้ว ขาดไข่มุกในเส้นเลือด
ตาย
ช่วยด้วย
เบาหวานกำเริบ
ลองดูว่าชานมไข่มุกที่นี่ฝรั่งเศสแก้วละ800 บาทราคา
800
ไม่ถึง
โอ้โห
แก้วละ240
บ้านเรา40
อย่าหาว่าหมูกินไข่มุกจริงๆต้องแบบว่าให้ดู ไข่มุกแก้วละ240ที่ปารีส ต่อแถวมา1 ชั่วโมงซื้อออนไลน์ไม่ได้ทุลักทุเลทัวร์เอาให้คุ้มเลยนะพวกเองเย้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  I for two four adults one baby
What is it?
two
How is it?
13 13
ทำไมอะหน้าเด็กเหรอ
หน้าเด็ก
ไหนถามหรือว่าอายุเยอะไป
ดี thank you วันดีโอเคไป คือเราไปนั่งนะ นั่งให้ครบสัก5 ทุ่มอ่ะ
โอ้โห
ให้มันคุ้มกับที่เรามานะเอาทุกมุม
จนกว่าจะปิดเลยใช่ไหม
ทุกวันเขาไล่ลงมาเลยเชิญค่ะเชิญลงค่ะเราก็ค่อยโอเคลงก็ได้ เตรียมตัวขึ้นนะพวกเล่น นี่คือวิวที่เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน เตรียมตัวระวัง ว้าว โอ้ยดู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 หมุนชักลอกชักลอกเหมือนของมิมิเลย ชักลอกชักลอก นี่คือของหวานบนหอไอเฟล
อันนี้เอาออก
เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เอา
ไม่เอาออกเฉยๆ
ไม่เฉยเฉยก็ไม่ได้ มันกินได้ลูก เอาจิ้มจิ้มไม่เอา หัวเสื้อตัวเอง ว้าว น่ากินนะคะ อ่ะชิมสิ เอาช้อนไหม อร่อยไหม
อร่อย
หวานไหม ยัมมี่ไหม ยอดเยี่ยมหรือยอดแย่ อ่ะบอกมิมิยอด
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> เรียบร้อยนะคะหน้าซีดเลยทำไมหน้าซีดคะ ทำไมกงกงหน้าซีดทำไมบอหน้าซีดนะคะ ทั้งหมด 400พอดีเป๊ะคนละ 90 90 90 แล้วก็พี่บุ๊ก35 บวกค่ากล่องกลับบ้านอีก 5 บาทนะคะ เทคเอาเวกินบ่หมดนะคะ ไป อิ่มท้องอิ่มใจสบายกระเป๋า แก ตอนนี้ฉันอยู่ที่ มาดามเหมืองทอง